ก็ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ช่องน้าปลาหมึกคนอีสาน Fishing Channel ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็จะทำตามสัญญาครับที่บอกว่าจะมาผสมสูตรเหยื่อให้ดู สูตรนี้ประหยัดครับนะนะประหยัดแน่นอนผสมหนึ่งครั้งใช้ได้ผสมหนึ่งครั้งใช้ได้สองหมายเลยสองครั้งเลยคือสองวันนั่นเองน้าปลาหมึก เพิ่งไป สองคลิปที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับก็คือใช้เหยื่อสูตรนี้แหละมาดูส่วนประกอบกันก่อนครับนะฮะ ก็ จะมีหลักๆนะครับก็คือลำลำสดนะครับนี่ลำสดนะปลาหมึกซื้อมาในต้นทุนราคาถูกนะครับเพราะว่าซื้อยกยกถุงนะครับ ก็สามกิโล แล้วก็ขนมปังขนมปังตัวนี้ก็จะครึ่งกิโลนะครับผม วันนี้ได้ของ แปดแปดแปดมาเป็นขนมปังป่น เป็นสูตรกล้วยหอมด้วยครับ ถ้าเป็นขนมปังเฉยก็ใช้ได้นะครับแล้วก็หัวอาหารปลากินพืชนะครับสองขีด น้ำปลาหมึกไม่มี สักครู่นะครับ น้ำปลาหมึกไม่มีเครื่องบดนะครับพอดี ก็เลยใช้แบบผสมน้ำนะครับผมผสมน้ำเอาแบบนี้แล้วตัวนี้คือมะขวิดครับ หัวเชื้อมะขวิดตัวนี้คือ ชิปนั่นเองตัวนี้หมักหนึ่งปีแล้วครับนี่ครับเป็นถังใหญ่น้ำปลาหมึกหมักเองนะครับเป็นชิป mix ใส่กับกล้วยหอมนะครับผมอ่ะกลิ่นหอมเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้คือน้ำหมักผลไม้รวมเน้นๆก็คือลูกยอครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับตัวนี้คือน้ำหมักที่ น้ำปลาหมึกหมักก็หนึ่งปีเหมือนกัน แล้วนี่ครับผมแล้วก็มีกะทิ กะทินี่ธรรมดาใส่หน้าหมายก็ได้นะครับนะนะใส่ที่หน้าหมายจะจะดูสดกว่าแต่เนื่องจากว่าพรุ่งนี้น้ำปลาหมึกก็จะตกแล้วก็เลยมาที่นี่ ก็เลยใส่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผสมให้ดูนะครับ แล้วก็ไข่เป็ดครับผมตัวนี้นะครับช่วยช่วยเพิ่มความคาวของ อ่า ความคาวของเหยื่อนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับผม น้ำมันพืชนี่ใส่ประมาณสักเท่า ประมาณสักหนึ่งขวด เอ็ม ร้อยนะครับผมนะนะพอดีนะปลาหมึกไม่ได้เตรียมมาตรงนี้เดี๋ยวสักครู่จะไปเอามาใส่นะครับ เดี๋ยวมาผสมให้ดูครับผม นี่ครับผมนะนะเป็นน้ำมันพืชที่ใช้ทอดปลานะครับผม ก็เหลือแล้วเราก็เอามาใช้อย่างนี้นะครับก็มีประโยชน์เพิ่มนะครับ ทั้งหมดนี้ครับงบทั้งหมดนี้อยู่ประมาณเก้าสิบกว่าบาทนะครับผม ประมาณเก้าสิบกว่าบาทงบไม่ถึงร้อยนะครับใช้ได้สองครั้ง เป็นไงครับนะนะประหยัดดีไหมในยุคนี้ ผลงานก็คือสองคลิปที่แล้วนะครับที่น้าปลาหมึกไปตกที่คลองชวดงูเห่าแล้วก็คลองบางเซานั่นเอง เดี๋ยวจะผสมตรงนี้แล้วก็ จะถ่ายให้ดูคลิป นะครับนะนะก็คือนี่ก็คือคลุกเคล้าเข้ากันได้เลยนะครับผมใช้ได้เลยนะ อาจจะไปเร็วๆเลยนะครับทีนี้ เดี๋ยวขออนุญาต ลุยเลยครับ ไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับนะนะ ก็ ลำกับขนมปังนะครับ ผสมเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไปแบบเร็วๆเลยครับนะนะ มืดแล้ว อาหารปลากินพืชนะครับนะนะสองขีด สองขีดตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสองบาทห้าสิบ <laughs> จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นเดียวกันครับ มะขวิดครับผม มะขวิดก็ประมาณครึ่ง อ่าประมาณหนึ่งแก้วนะครับผมแก้วดื่มน้ำเราแต่ว่าน้ำปลาหมึกก็ใช้ ขวดน้ำ ขวดน้ำดื่มครับผม ปาด ตวงนะครับ ก็เก็บไปตวงนี้ครับผม เราก็เหมือนกับ พ่อครัวนะครับผมปรุงอาหารให้น้องปลาเขาทานกัน ตามด้วย น้ำหมักผลไม้รวมเน้นน้ำหมักลูกยอนั่นเองครับผม ประมาณหนึ่งแก้วเช่นกันครับ
อ๋อ ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
โอ้โห
<laughs> หมักเหยื่อปลาค่ะ
เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก
<laughs>
ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เข้ากันแล้ว โอ้กลิ่นนะครับนะนะ สุดยอด รอบนี้ได้หมักแค่หนึ่งคืนนะครับ มันก็จะมีชิ้นของ ตามด้วยไข่ครับผม ช่วยเพิ่มความคาวนะครับผม ปลานิลชอบครับผม สูตรนี้เข้าทุกปลาจริงๆครับนะนะ <laughs> ไม่ได้โม้นะครับ ไข่เป็ดนี่ปลานิลเขาชอบนะครับ โอเคแล้วเขาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นเดียวกันครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือ น้ำมันพืชนะครับผม น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งขวด เอ็ม ร้อย หรือไม่ก็น้อยกว่านั้นสักนิดนึงนะครับนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็คลุกเคล้าเข้าไป ยังไม่สุดท้ายสุดนะครับ <laughs> ยังเหลืออีกหนึ่งอย่าง โอ้โหกลิ่นนะครับนะนะ เราจะช่วยให้การแตกตัวของกลิ่นเหยื่อของเรานะครับ อ่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับนะนะสุดท้ายจริงๆครับ ก็คือกะทินะครับกะทิอร่อยดีกล่องละ ยี่สิบห้าบาทนะครับผม หนึ่งกล่องนะครับ หอมมากครับนะฮะ ครับผมนี่แหละครับสูตรนี้นะครับที่น้าปลาหมึกไปพิชิตนวลจันทร์พิชิตปลานิลนางฟ้ามานะทำกันได้นะครับทำตามง่ายๆนะครับน้าปลาหมึกไม่หวงนะครับสูตรนี้ ทำง่ายๆใช้ได้จริง เข้าจริงครับผมปลาเข้าจริงๆอยากให้นะนะลองหาวัตถุดิบที่ง่ายๆครับผม อย่างเช่นวัตถุดิบอย่างเช่นพวก หาลำต้นทุนถูกๆได้นะครับจะ ช่วยประหยัดเยอะนะครับนะนะในยุคนี้ น้าปลาหมึกใช้ของถูกทุกอย่างครับคันเบ็ดก็ถูกๆ <laughs> ลอกก็ถูกๆเหยื่อก็ถูกๆนะครับ โอเคครับนะนะ แล้วเราก็ใส่ถุง แล้วก็ใส่ถังไว้หนึ่งคืนนะครับ รอบนี้เราได้หมักหนึ่งคืนนะครับโอเคครับนะนะ เป็นไงครับสูตรนี้ เดี๋ยวนะปลาหมึกก็จะใส่ถุง ใส่ถุงนี้นะครับแล้วก็ใส่ถัง ถังเหยื่อของน้าปลาหมึกครับไว้หนึ่งคืน ธรรมดาก็จะหมักประมาณสักสองคืนถึงสามคืน แต่วันนี้เรามีเวลาน้อยหมักหนึ่งคืนก็น่าจะเพียงพอเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันในคลิปต่อไปหรือไม่ก็จะคลิปต่อนนี้นะครับ <laughs> โอเคครับนะนะขอบคุณมากครับผม คำพูดใดคำจาใดถ้านะปลาหมึกพูดผิดพลั้งไปนะครับก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ